พระคาถาพระควัมปตินี้มีอานุภาพมาก ใครภาวนาทุกค่ำเช้าวันคืน เกิดสวัสดีอยู่สุขเกษม จำเริญข้าวของเงินทอง ไม่บกพร่อง ไม่แห้ง ไม่รู้หมดนั้นแล เทวดาพากันหลิ่งแลเยี่ยม ผู้นั้นไปทางทิศใดไม่อดอยาก หากมีคนต้อนรับ ไปค้าขายก็ร่ำรวย แม้นว่าถึงมีโทษก็ไม่ตายแท้แล บทพระคาถาว่าดังนี้ ควัมปติจะ มหาเถโร เทวตานระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ ควัมปติจะ มหาเถโร ยักขาเทวาพีปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา ควัมปติเถรัสสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม